สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมคู่แรกของนัดที่ หก ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบ ก็ปรากฏว่าชาลเก้ศูนย์สี่เปิดบ้านเสมอกับสตุตการ์ตไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ วันนี้ทีมเจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากมาลิกเทียวฮะ ก่อนที่ทีมเยือนจะมาตีเสมอได้จากจุดโทษของนิโคลัสกอนซาเลสฮะ ก็จบเกมเลยแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน แล้วก็เลยทำให้ตอนนี้สตุตการ์ตขยับขึ้นมาอยู่เป็นที่ สี่ ของตารางฮะ เก็บเพิ่มเป็น เก้า คะแนน ก็คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างไลป์ซิกอยู่ สี่ คะแนนด้วยกัน ในขณะที่ชาลเก้ศูนย์สี่ก็หลังจากได้อีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้มีอยู่ สอง คะแนนครับผม แต่อันดับเนี่ยยังไม่ไปไหนฮะ ยังอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางเหมือนเดิม มาดูกันที่ดาวซัลโวนิดนึงครับ ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป สิบ ประตู แล้วก็โทมัสมุลเลอร์ฮะ กับทางโจนาสฮอฟแมนครับ แอสซิสต์มากสุดที่คนละ สี่ ลูก เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกานัดที่ หก ครับผม ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะฮะ เริ่มกันที่คืนนี้ครับ เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็จะมีอาร์เมเนียบิเลเฟลเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เอาส์บวกพบไมน์ศูนย์ห้า แฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านเจอกับแบรเดอร์เบเมน เอฟซีโคโลนต้อนรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็คู่ดึกเป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านเจอกับไลป์ซิกฮะ คู่นี้ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดด้วยไปกันที่วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนก็จะมีไฟรบวกเปิดบ้านเจอเลเวอร์คูเซ่น คู่นี้ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดเช่นกัน แล้วก็คู่ดึกเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับโวล์ฟบวก ส่วนคู่สุดท้ายเป็นมันเดย์ไนท์ฮะ ฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน